เคครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มเพียวพาแซ่บนะครับ หนุ่มเพียวอีสานอินดี้เนาะ วันนี้เราจะมาทำกะเพราตีนไก่ครับผม เนี่ยสวยๆ เลยตีนไก่ เราได้ตีนไก่มาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะหั่นครึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าเนื้อนะครับผม โอเค รอสักครู่ครับ ตีนไก่งามๆ เลยครับผม ตีนไก่งามๆ เลย อวบๆ เลยครับผม ตีนไก่ขาวอวบเลยครับผม แพ็คนี้มีกี่ตีนนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะพอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตีนนะครับผม แพ็คหนึ่งมี 10 ตีนนะครับ แล้วก็ใช้แบบบ้านๆ เลยครับ โอเค เรามาสับ สับครึ่งหนึ่งครับผม มันใหญ่ไป มันใหญ่ไป สับ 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 อันนี้สับ สับ โอเค เราจะต้มให้ตีนไก่มันเปื่อยก่อนนะครับผม ให้ตีนไก่มันได้ที่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปผัดนะครับผม นี่ ต้มตีนไก่ให้เปื่อยๆ ก่อนนะครับ ค่อยเอาไปผัดนะครับผม เดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปเลยครับ ให้เข้าที่ก่อนนะครับผม ให้ตีนไก่มันเปื่อยก่อนนะครับผม แล้วค่อยเอาไปผัดอีกทีนึงนะครับผม เราทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับผม ค่อยมาดูกันอีกครับผม โอเคครับ ตำพริกนะครับผม ไว้ เพื่อที่จะผัด เสร็จแล้วครับผม ไม่ต้อง นะครับผม ตำบ้านนะครับ ตำหยาบๆ นะครับผม ไม่ต้องตำละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไว้ก่อน โอเคครับ เราก็จะผัดพริกกันเนาะวันนี้ ตั้งกระทะให้เดือดๆ นะครับ เราก็จะมาผัดพริกนะครับ พริกที่เราตำไว้หยาบๆ นะครับผม มาผัด อันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับผม กะเพรา ใบกะเพรา ผัดพริกก่อนอันดับแรก ใส่น้ำมันหน่อยๆ ครับ เมนูวันนี้ก็ ผัดกะเพราตีนไก่นะครับผม เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีนะครับผม มาเด้อครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ อยู่บ้านสวนคือเก่า หนุ่มเพียวพาแซ่บครับผม วันนี้มา นี่ อันนี้เราก็สะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะครับผม ต้มไก่ ตีนไก่เราต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปผัด เดี๋ยวเราผัดพริกก่อน กะเพราตีนไก่นะครับผม แซ่บนำกันครับ กระทะผีสิงนะครับนี่ โอ้ พริกลงไปผัดเลยครับ หอมๆ จะได้หอมๆ โอ้ กลิ่นชูขึ้นเลยครับ ผัดให้หอมๆ ก่อนครับผม แมวก็เยอะนะครับ นี่ผัดให้หอมๆ ก่อนนะครับผม ผัดพริกให้หอม ผัดแล้วก็อย่าลืมสูตรเด็ดนะครับ ก็คือน้ำล้างครก อันนี้เอามาเตรียมไว้ก่อน น้ำล้างครก เดี๋ยวค่อยใส่ อย่าลืมน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกก่อน <coughs> กลิ่นขึ้นเลย แหม สูตรเด็ดนะครับ น้ำล้างครก แซ่บ แซ่บหลายครับผม ไฟแรงครับ ไม่ทัน น้ำตาลนะครับผม ใส่น้ำตาล นี่ประมาณนี้ พอมีรสหวาน รสหวานนำ ก็ลงไปเลยนะครับ นี่ตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้ว ลงไปเลย เรามาเคี่ยวผัดเลยครับ อันนี้ไว้ทีหลังครับ ผัดกะเพรา สูตรบ้านๆ ครับ กะเพราตีนไก่ หอมๆ ครับ โอ้ กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากๆ ครับ เดือดๆ ก่อนครับ ไว้ให้เดือดๆ ก่อน เดี๋ยวปรุงก็จะมี นี่ขาดไม่ได้ครับ ซอสหอยนางรม ขาดซอสหอยนางรมไม่ได้นะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ นางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว นะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาครับ ใส่หน่อยๆ ครับ เดี๋ยวเค็ม เคี่ยวผัดไปก่อน ไฟเริ่มจะดับ ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไฟไม่ค่อยแรง เดี๋ยวผมเอาไฟใส่เพิ่มก่อน สีสันน่าทานเลยครับ กะเพราตีนไก่ครับ สูตรกับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ดี กับแกล้มก็ได้นะครับ กับข้าวก็ดีนะครับผม สูตรนี้นะครับผม สูตรขี้เมาลืมบ้านครับ <laughs> กะเพราตีนไก่ตัวนี้สูตรขี้เมาลืมบ้านนะครับผม สุดเย็กครับ ผัดกะเพราตีนไก่นะครับผม ผมว่าสุกได้เข้าที่แล้วครับผม เราเอาพระเอกลงไปเลยครับ ใบกะเพรากับหอมซอย ใส่เป็นดอกเลยนะครับ เป็นก้านๆ อย่างนี้นะครับผม สไตล์บ้านสวนเนาะ หอมครับ ไฟก็เริ่มจะดับนะครับผม กะเพราตีนไก่ มาเด้อครับผม นี่กะเพราตีนไก่ แซ่บๆ ครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมไปจัดจานก่อน นี่กะเพราตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม สูตรหนุ่มเพียวพาแซ่บนะครับผม กะเพราตีนไก่ลงจานครับ จัดจาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดคำบรรยายครับผม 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 โอ้ย แซ่บๆ มาเด้อครับ เนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับผม กะเพราตีนไก่นะครับ เด้อครับน้อง โอ้ เนี่ยกะเพราตีนไก่นะครับ สูตรแซ่บๆ นะครับ หนุ่มเพียวพาแซ่บนะครับ โอ้ย หมาน้อยก็อยากนำครับพี่น้อง พุ้นนะ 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 โอ้ มาเด้อครับ กะเพราตีนไก่ครับพี่น้อง ลงท้องไปกินกันเลย